สวัสดีครับ วันนี้ผมเฮียโชคนะครับ จะมาสอนวิธีการซื้อหวยฮานอยกับเว็บ Ruay Mobi ผ่านมือถือกันนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการจะซื้อหวยออนไลน์เนี่ย อย่างเช่นพวกหวยฮานอย หวยลาว หวยยี่กี หวยหุ้น หวยต่างๆ เว็บ Ruay Mobi เนี่ยเป็นเว็บหวยที่ผมอยากจะแนะนำเพราะว่าจากประสบการณ์ของตัวผมเองเลยนะครับ อันนี้คลิปนี้บอกก่อนว่าเขาไม่ได้จ้างมานะ อันนี้ผมมารีวิวด้วยตัวผมเองเลย ที่เคยลองมาเล่นที่เคยเล่นมาหลายๆเว็บเนี่ยฮะ ผมรู้สึกว่าเว็บรวยเนี่ยแหละเล่นง่ายที่สุด เพราะว่าทั้งวิธีการสมัครวิธีเล่นวิธีฝากถอนมันง่าย แล้วก็อัตราจ่ายเนี่ยเยอะด้วยครับ เพราะว่าไอ้เว็บรวยเนี่ยเป็นเครือเดียวกับ Lotto VIP ถ้าเกิดใครที่เคยเล่น Lotto VIP มาก่อนจะรู้ว่าเขาจ่าย 3 ตัวบนเนี่ย900 บาท รวยก็เหมือนกัน รวยก็ 3 ตัวบน 900 บาท เยอะสุดๆครับ แล้วก็นอกจากหวยแล้วเนี่ย เว็บรวยมันยังมีเกมพวกเกมปั่นแปะหัวก้อยสูงต่ำให้คุณเล่นได้แก้เบื่อ ใครที่เบื่อหวยก็ หรือว่ารอผลหวยออกก็มาเล่นพวกปั่นแปะหัวก้อยอะไรอย่างนี้ เป็นเกมออนไลน์กับสมาชิกคนอื่นได้นะครับ แถมที่ผมอยากจะมาแนะนำให้คุณสมัครผ่าน Ruay Mobi เนี่ย เพราะว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่น เขามีโปรแจกเงินคืนทุกวันครับ คือถ้าเกิดคุณสมัครผ่านเว็บ Ruay Mobi คุณจะได้รับสิทธิ์ลุ้นเงินคืนวันละ 500 บาททุกวันนะครับ เนี่ยดูจากแบนเนอร์ที่เป็นรูปผู้หญิง 2 คนเนี่ยฮะ จะเป็นโปรโมชั่นลุ้นรางวัล ทั้งมีทั้งรายวันรายสัปดาห์รายเดือนด้วยรายเดือนเนี่ยรางวัลใหญ่สุดเลย รู้สึกว่าจะ 20,000 บาทเลยนะ ซื้อหวยแล้วยังได้ลุ้นเงินคืนฟรีๆเนี่ยผมว่าคุ้มดีครับ ผมก็เลยอยากจะแนะนำให้สมัครผ่าน Ruay Mobi กัน โอเค ไม่เสียเวลาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกเลยให้ขอแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตกับมีสมาร์ทโฟน แค่นี้จะเป็นสมาร์ทโฟนอะไรก็ได้ เข้าอินเทอร์เน็ตเข้าเว็บเบราว์เซอร์มาแล้วก็พิมพ์ Ruay Mobi เนี่ยครับ หรือว่าง่ายๆเลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครสมาชิกไว้ให้ข้างล่างเลยนะครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บมันจะคลิกหน้าสมัครเลย ส่วนใครที่พิมพ์ Ruay Mobi ปุ๊บมันจะเข้ามานี้ในหน้าตรงนี้นะครับ เป็นสีทองอย่างนี้ ให้คลิกที่สมัครสมาชิกครับผม ถ้าเกิดคลิกตรงหน้าสมัครสมาชิกแล้วมันเข้ามาหน้าอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะ อันนี้เราโหลดไว้ก่อนก็จะดี เราโหลดแอปพลิเคชันไว้ เพราะว่ามันจะเป็นทางลัดเข้าได้เลย ไม่ต้องไปเสียเวลาเข้าทางหน้าเว็บอะไรอย่างนี้นะฮะ มันจะเป็นตอนนี้รวยมีแอปด้วยแน่เห็นไหมมันสะดวกดี ก็สามารถโหลดได้เลย อันนี้กรณีผมดาวน์โหลดแล้วเนี่ย มันจะเข้ามาหน้านี้ มันจะเข้ามาหน้าสมัครสมาชิกนะครับผม อันนี้คือกรณีที่โหลดแอปรวยมาแล้วนะ อันนี้ผมเข้ามาหน้าแอปรวยแล้ว รอโหลดสักครู่นะฮะ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ค่อนข้างจะเสถียรมากๆ โอเค พอเข้ามาปุ๊บ ถ้ามันเป็นหน้านี้นะครับ ให้คลิกตรงนี้เลยสมัครสมาชิก step ที่ 1 พอเข้ามาหน้าสมัครแล้วจะมีให้กรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็รหัสยืนยันตามนี้เลยนะครับผม โอเค ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ของคุณเข้าไป แล้วก็ใส่รหัสตามภาพนี้เลยครับ ง่ายๆเลย แล้วก็เสร็จแล้วกดถัดไปปึ๊บ พออันนี้มันจะเป็น 2 กรณีนะครับผม พอเรากดถัดไปแล้วเนี่ย มันจะถ้าเกิดเด้งเข้ามาหน้านี้เลยเนี่ยก็โอเคไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเกิดมันเข้าไป step ที่ 2 มันอันเนี้ยท่านสังเกตมันจะเป็น step ที่ 3 นะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ใน step ที่ 2 เนี่ยมันก็คือหน้าเดี๋ยวจะมี SMS ส่งเข้าไปในเบอร์มือถือที่เรากรอกเมื่อตอนขั้นตอนที่ 1 เป็นรหัส 4 หลักนะครับผมให้เราเอาเลข 4 หลักเนี่ยกรอกเข้าไปใน step ที่ 2 แล้วก็กดถัดไป มันก็จะมาเข้ามาหน้านี้นะครับ ในหน้าสร้างบัญชี พอหน้านี้ปุ๊บ ให้เราสร้าง username แล้วก็ password นะครับ ใส่ password 2 อัน อันนี้ต้องขอย้ำเลยนะว่าจำเป็นต้องจำให้ดีๆนะครับ เพราะว่า username กับรหัสเนี่ยมันต้องใช้ในการเข้าเล่นนะ ท่านจะจดไว้ในมือถือหรือว่ากระดาษก็ดีนะครับ กันเหนียวเอาไว้ username ที่จะตั้งเนี่ยต้องเป็นภาษาอังกฤษหรือไม่ก็ตัวเลขนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นเฮียโชค 007 เท่ระเบิด โอเค แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับผม แล้วก็กรอกรหัสผ่านอีกที่นึงให้เหมือนกันนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วปุ๊บก็กดถัดไป แค่นี้ ถ้าเกิดไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย ถ้าเกิดชื่อผู้ใช้ไม่ได้ซ้ำกันก็จะเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดชื่อผู้ใช้เนี่ยมีคนใช้อยู่แล้วนะครับ ก็ให้เราแก้ใหม่แล้วก็กดถัดไป ถ้าเกิดสำเร็จแล้วก็จะเข้ามาหน้านี้ ถือเป็นการสมัครสมาชิกเรียบร้อยครับ ไม่ถึง เอาจริงๆไม่ถึง 2 นาทีเลยนะ เสร็จแล้วจริงๆ นี่คือขั้นตอนการสมัครสมาชิกครับผม